อานิสงส์ของทาน การให้ทาน การให้ทานตั้งแต่ใส่บาตร สร้างวิหาร ลานพระเจดีย์ สร้างบุญกฐินผ้าป่า อานิสงส์อยู่ใน ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็มีความสุข มีความสุข ก็จะทำให้อานิสงส์การเป็นอยู่ดีขึ้น จนถึงมั่งมีร่ำรวย เอา ทำไมให้ทานแล้วร่ำรวย คนชอบให้ทาน คนอื่นเขาก็เห็นคนใจบุญนั่นแหละ เราค้าขายอะไรเขาก็ไปซื้อเรา โอ้ย คนนั้นใจบุญ รู้จักทำบุญ รู้จักให้ทาน คนเห็นคนที่เราเป็นคนใจบุญ เขาก็มาสนับสนุน เห็นเราทำอะไรอยู่ คนใจบุญมันก็นั่นแหละบุญ อานิสงส์ของบุญ ทำให้มีความสุขความเจริญ และอานิสงส์ของบุญ ถ้าเราล่วงลับดับขันธ์ไป ก็ไปอยู่แค่สวรรค์นะ หกชั้นสวรรค์ สวรรค์ก็มีวิมานของตัวเอง ก็ไปเป็นคนสวย เป็นคนหล่อ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ต้องไปทำไร่ไถนา แปลว่าไปเสวยผลบุญของตัวเอง วิมานของตัวเองนะ ถ้าตามตำราจะสอนไว้อย่างนั้น อานิสงส์ของการภาวนา หรือมาบวชถือศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 ก็ดี แล้วก็มาสวดมนต์ มาเดินจงกรม นั่งสมาธิ ก็จะสูงขึ้นจากเทวดาไปอยู่พรหม ถ้าเราทำสมาธิได้อะนะ เราได้สมาธิระดับไหน ขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ ก็ตามระดับชั้นของสมาธิ เราจะไปอยู่สวรรค์ อยู่พรหมชั้นไหน เนี่ย อยู่พรหมชั้นไหน พรหมมันมี 18 ชั้น อรูปพรหมสี่ นะ ถ้ามีสมาธิก็ต้องดับกิเลสไปด้วยนะ กิเลสก็ต้องดับไปด้วย ปกติคนสมาธิมันจะไม่ผิดศีลเนี่ยนะ คนจะมีสมาธิก็จะมีสติอยู่ตลอด อานิสงส์ของการภาวนานี่แหละ ถ้าอย่างเราภาวนาได้ มีสมาธิได้ เกิดสติ เกิดสมาธิปัญญา ก็จะรู้แจ้งเห็นจริงในหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า จนได้เป็นพระอรหันต์นั่นแหละ เป้าหมาย แต่ระดับชั้นของการตามหลักพุทธเจ้าสอน พุทธเจ้าสอนตั้งแต่การให้ทาน ให้ทานกับพระบ้าง ให้ทานกับมนุษย์ด้วยกันบ้าง การให้ทานแหละจะอยู่ด้วยกันได้ อย่างโลกเราเนี่ยพอประเทศไหนมีภัยต่างๆก็ช่วยเหลือกัน นี่ก็เรียกว่าการให้ทาน ไม่ว่าพระว่าโยมอย่างน้ำท่วมไฟไหม้ทั้งพระทั้งโยมช่วยกัน นี่คือการบริจาคทานก็ทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเราอยู่ได้ นะ การรักษาศีลก็ดีก็ทำให้บ้านเมืองเราร่มเย็นไม่ต้องไปดูถูกกันไม่ต้องไปทะเลาะวิวาทกัน นะ เพราะฉะนั้นสามอย่างใหญ่ๆ ถ้าเราอยากมีความก้าวหน้าเจริญก็มี ทาน มีทาน มีศีลมีทานมีภาวนา ถ้าเป็นนักบวชก็มีศีลมีสมาธิปัญญา สามอย่างนี้จะนำพาให้ชีวิตเรามีความร่มเย็นมีความสุขเนาะ ตามหลักพุทธเจ้าสอนก็จะสอนอยู่หลักใหญ่ๆนี่แหละ จนหมดจากกิเลส